ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาทำประวัติของพี่ใหญ่ไททันคาเมร่าแมนของพวกเรา ว่าเขานั้นเติบโตมาอย่างไร หรือเขากลับมาอย่างไร หรืออัปเกรดอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปประวัติแบบนี้ต่อไปนะครับไททันคาเมร่าแมนนะครับ
แรกของพี่ไท
ที่แกจะมีแกนกลางนะครับ มีหัว หัวสีขาวนะครับ แล้วก็มีกล้องตรงไหล่นะครับ ส่วนที่เหลืออาวุธก็จะเป็นหมัดล้วนๆกันนะครับ ซึ่งพี่ไททันคาเมร่าแมนก็ปรากฏตัวมา เดี๋ยวเราจะไปนับปรากฏตัวมาทั้งหมด
แมนเขากันดีกว่า
ยี่สิบสอง ครั้งนะครับ และพี่แกนะครับเป็นไททันที่น่าจะเป็นไททันที่ปรากฏตัว เยอะอันดับที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูร่างที่สองของพี่ใหญ่กันดีกว่า ซึ่งร่างนี้ของไททันคาเมร่าแมนนะครับ จะมีปืนตรงไหล่นะครับ แล้วก็มีปืนทางข้างซ้าย พร้อมกับมีค้อนนะครับ แกนกลางก็ยิงเป็นไฟด้วย
กันแน่
ร่างที่สามนะครับ จะเป็นร่างที่มีปืนนะครับ แล้วก็จะมีค้อน
ACHI โดนรวมแน่เลย
แล้วก็มีกล้องตรงไหล่
ไม่
แล้วก็มีโล่ด้วยนะครับ
ตายแน่
ร่างที่สี่จะเป็นร่างที่พังนะครับ ไฟฟ้าช็อตเต็มตัวปืนพังครับ แกนกลางก็ยิงไม่ได้ แขนก็ขาด ร่างนี้นะครับก็จะมีแค่เลื่อยเพิ่มเข้ามานะครับ เพราะว่าร่างนี้ก็เหมือนร่างเมื่อที่แล้วเลย ร่างต่อมานะครับ จะมีปืนเพิ่มเข้ามานะครับ แกนกลางก็จะสามารถยิงได้เหมือนเดิม ร่างที่เจ็ดนะครับ จะมีปืนเพิ่มเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ของไททันคาเมร่าแมน ร่างที่แปดจะเป็นมีแขนกลมาใหม่เหมือนเดิม